สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ในวันวิสาขบูชา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอเล่าโดยย่อ วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของทางศาสนาพุทธ เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เกิดตรัสรู้และปรินิพพาน ปรินิพพานในวันเดียวกันนะคะ ในใจความของวันนี้ก็คือการแสดง ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นอยู่จริงก็คือ ทุกอย่างมีเกิดตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา แสดงถึงพระไตรลักษณ์นั่นเองนะคะ ดังนั้นธรรมทั้งหลาย ที่พระองค์สอนทั้งหมดเนี่ยก็รวมลงพระไตรลักษณ์นี่แหละค่ะ ก็คือทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปนะคะ เป็นเรื่องธรรมดา ของธรรมชาติ ดังนั้นธรรมทั้งหลายไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นี่คือใจความของวันวิสาขบูชานะคะ มา วันนี้จะขอเปิดดวง สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดู นะคะ ว่าไพ่อยากเล่าอะไร แล้วเราจะสรุปไพ่ตอนหลังว่าเป็นหัวข้ออะไรดีนะ ดูแบบนี้ดีกว่าเนาะ ดูแบบนี้ชัดเจนกว่าตรงกลุ่มเป้าหมายมากกว่าเนาะ แล้วถ้าเกิดใครอยากให้เราดูเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยอ่าเรามาเปิดไพ่นะ ขอเปิดไพ่เช็คพลังงาน เพื่อนๆที่เข้ามาดูหน่อยค่ะ Wheel of Fortune ว้าว อืม น่าสนใจ <laughs> คนที่เข้ามาดูวันนี้ ถ้าเราเปิดไพ่วันพระใหญ่จะเป็นอะไรแบบนี้ค่ะ จะเซอร์ไพรส์ไปอะไรแบบนี้แหละ เพื่อนๆคะ เพื่อนๆที่อยู่ต่างศาสนาไม่ใช่เพื่อนๆชาวพุทธ ก็ดูได้นะคะ เพราะว่าการเปิดไพ่ค่ะ เป็นการเปิดไพ่พลังงานดังนั้นนะคะ ดูได้ทุกชาติทุกศาสนานะคะ เพราะว่าทุกอย่างเป็นสากลเนาะสำหรับการดู ไพ่นะเออไม่เหมือนการดูโหราศาสตร์ การดูดวงศาสตร์อื่นๆ อันนั้นอาจจะ จำเพาะตามลัทธิตามศาสนาของเขา แต่สำหรับการดูไพ่เนี่ย ดูได้ทุกชาติทุกศาสนานะคะ เป็นเรื่องสากลนะ เรื่องของพลังงานนะคะ เพื่อนๆ อ้าว เรามาดูก่อนซิมีใครบ้าง ดูธาตุก่อน มีธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุลม อืม ธาตุดิน มีครบทุกธาตุนะคะ เมจิกเชียนเนี่ย ในใจความค่ะ รวมทุกธาตุเลย ดินน้ำลมไฟ นะคะ ถ้าเมจิเชียนมานี่เอาอยู่ ทุกราศีทุกธาตุนะคะ อืม คราวนี้เรามาดูวันซิ มีวันจันทร์ค่ะ วันอาทิตย์ วันพฤหัส วันเสาร์ อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวลองดูราศีซิมีราศี มีราศี อ๋อ มังกร ธนู อืม มีพฤษภ และมีรา ราศีอืมราศีรู้สึกว่าจะมีน้อยนะคะที่ชัดเจน แต่ วันเพิ่มอีกวันอีกหนึ่งวันคือคนวันพุธมีทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนนะ อ๋อนะอ่ะสรุปแล้วอันนี้ ดูธาตุราศีวันไปละคราวนี้เรามาดูพลังงาน ที่ออกมาจากหน้าไพ่สิ Wheel of Fortune นั่นหมายถึงว่าทุกท่านคะ ทุกท่านที่เราไม่ได้เอ่ย วัน ราศี นะคะเพื่อนๆดูได้ Wheel of Fortune เปิดมาเป็นไพ่แรกนั่นหมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดให้เราทำคลิปนี้ถึงทุกท่านที่เข้ามาดูนะคะ ขออ่านพลังงาน หลายคนค่ะ ประสบความสำเร็จในการพูดคุย ในการลงทุนทำธุรกิจ นะคะมีการเริ่มทำมีการสานมีการทำไปแล้วนะคะ แล้วก็บางคนก็ นอกจากคุยแล้วยังมีการเซ็นสัญญานะคะทำอะไรกันไปแล้วบ้างนะคะ อันนี้เราอ่านเรื่องทางกายภาพเรื่องพลังการงานการคุยทางด้านธุรกิจนะคะ เนี่ยใครที่เพิ่งคุยงานไปเซ็นสัญญาอะไรไปนะคะจบแล้วนะคะ เรายังไม่บอกว่ามันสำเร็จหรือเปล่านะอันนี้คือเป็นการกระทำทางกายภาพที่เกิดขึ้นก่อนที่เราจะมาเจอกันนะก่อนที่เรามาดูไพ่ มีการลงมือทำงานเป็นอย่างดีนะคะบางคนน่ะตั้งกิจการเป็นของตัวเองเลย ไม่ว่าจะค้าขายทำธุรกิจตั้งระบบอะไร เพื่อนๆลงมือทำแล้วแล้วก็มีจุดมุ่งหมายเนี่ยอันยาวไกลเลยแหละ และบางคนนะคะ ทำงานหนัก แบกรับภาระไว้เยอะเลย หรือบางครั้งก็ สัญญานั้นมันเป็นสัญญาระยะยาวนะคะ แล้วก็มีการซับซ้อนนะคะ บางคนอาจจะลงทุน กับชาวต่างชาติด้วยนะคะ หรือมีคอมมิตเมนต์กับคนไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นพลังงานประมาณนี้นะคะเป็นพลังงานเรื่องงานซะส่วนมากเลยที่ออกมานะคะ อือฮึ มา พลังงานตามนี้งั้นเรามาดูซิเนื้อเรื่องเป็นยังไงของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขอเปิดไพ่พลังงานไพ่นี้นะคะมีผลในการดู หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเปิดมาเจอคลิปนี้เมื่อไหร่ไม่ว่าเราจะโพสต์เมื่อไหร่ให้นับจากการเห็นคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะไพ่พลังงาน random จะเป็นประมาณนี้นะ ขออนุญาตเปิดไพ่ตัวตนของเพื่อนค่ะ ว้าว สามดาบ เรากำลังบอกว่า เอ๊ะ มันไม่มีเรื่องความรักเลย ความรักขึ้นแล้ว อืม งั้นเราขอเปิดไพ่ไปก่อน มีอะไรกันเนี่ย อืม มีการรอคอยความรัก ถ้าไม่รอคอยความรักก็ต้อง อะไรที่มันแบบมีคอมมิชเมนต์คุยกันไปแล้วอ่ะ วางไว้แล้ว แต่รอ เหมือนว่าจะมีใครรอเกอร์ อืม อย่าเพิ่งสรุปเพื่อนๆ ดู ดูเพื่อความสนุก ดูเพื่อความท้าทาย สมรภูมิทางด้านจิตใจ อืม ตอนนี้นะคะ มีคนเจ็บแหละ ในเรื่องของความรักนะคะ ไพ่สามดาบนี้จะตีเรื่องอื่นไม่ได้เลยนะคะ นอกว่าจะถามเรื่องอะไรจำเพาะแล้วเปิดมาเจอก็คือ ความในของไพ่คืออกหักอะนะคะ ความผิดหวังอะนะ อืม ผิดหวังอะไร ผิดหวังเพราะการรอคอยนั่นเอง เพื่อนๆรอคอยอะไรใครอยู่ มีความหวังใช่ไหม อืม แล้วมันไม่เป็นดั่งที่เรารอคอย ดั่งที่เราหวัง อ๋อ เราเห็นแล้ว ที่สิบดาบนั่นเอง อ่า บางคนแต่ไพ่ขึ้นมาเหมือนไพ่เหมือนหน้าเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ แต่ไปไปมามา อ๋อ ไพ่ชุดแรกบอกถึงพลังงานคือ ทางด้านจิตใจของการรอคอยที่เจ็บปวดนั่นเอง อือฮึ และมีความหวังอ่ะ หวังเรื่องที่จะตั้งว่าจะสร้างครอบครัว เนี่ยเป็นการวางแผน วางเป้าหมายที่จะทำการจัดการสร้างครอบครัวนะคะ เก้าถ้วย อืม แล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ย อืม มันค่อนข้างซับซ้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะดูไพ่ทั้งหมดแล้วเราสรุปให้ดีกว่า เราไม่อ่านทีละใบแล้ว เพราะว่าเรื่องนี้นะคะ มัน มันมีสภาวะ มีเหตุการณ์ที่ค่อนข้างซับซ้อนพอสมควร มันมาทั้งเรื่องงาน ผูกโยงเกี่ยวกับความรัก อะไรทำนองนี้นะคะ อือฮึ แล้วก็ห้าถ้วย สำ บางคนนะคะ อาจจะมีปัญหาพร้อมกันเลยทั้งความรักแล้วก็การงาน หรือไม่บางคนก็ไปเจอความรักในหน้าที่การงานที่มันเกี่ยวเนื่องกัน ทำงานที่เดียวกัน เขาเป็นเจ้านายเรา เขาเป็นลูกน้องเรา หรืออะไรทำนองนี้นะคะ ผูกพันผูกมัดกันไปหมดเลย จนบางครั้งเนี่ยก็คือเป็นการลงทุนกับคนต่างชาติ ในรูปแบบของความรักด้วยนะคะ มาแล้วคราวนี้เรามาดูไพ่ตัวขยายดูกันหน่อยสิ ขอเปิดไพ่ดูไพ่ขยายปัญหาหน่อยค่ะ ว้าว เป็นเรื่องของคนไกลจริงด้วย The World ออกมาชัดเจนเลยขอไพ่ขยาย อือฮึ อืม เพื่อนๆค่ะ ถ้าใครไปรู้จัก คนต่างประเทศนะคะ ไปรู้จักคนต่างประเทศแล้วมีการลงทุนหุ้นส่วนทำอะไรร่วมกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ เขาจะทิ้งภาระให้เพื่อนเยอะเลยอ่ะ คือเขาจะรับแต่ความดีความชอบอ่ะ ส่วนถ้าเกิดต้องรับผิดชอบอะไรไม่ว่าจะเป็นทางด้าน กายภาพ การทำงาน energy ที่ต้องทุ่มลงไปหรือความรับผิดชอบใดๆทางด้านกฎหมายหรือใดต่างๆเพื่อนจะเป็นคนรับอ่ะ อ่าฮะ เพื่อนจะเป็นจะเป็น ผู้รับผิดทั้งหมดเลยอะค่ะ อือฮึ มีบางคนที่เข้ามาดูนะคะเราสรุปให้คร่าวๆอย่างนี้ว่าอันนี้เฉพาะบางเคสบางคนนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ตรงก็ไม่ไม่ไม่ต้องรับนะ อันนี้ไพ่ออกมาชัดเจนเลยสำหรับคนที่แบบ ไปเจอความรักนะคะสำหรับคนไกลเขาอาจจะอยู่ต่างชาติ อืมต่างศาสนากับกับคุณน่ะอืมและ มีการลงทุนหุ้นส่วนทำอะไรกันภายในประเทศไทย แล้วคนนี้มันมีผลปรากฏว่า เอ่อ เขา เขาทิ้งภาระให้กับ ให้กับเพื่อนๆหมดเลยอะค่ะให้เพื่อนต้องรับผิดชอบทุกอย่างหมดเลย อย่างกระทันหันด้วย ในกรณีนี้ถ้าเป็นงานถ้าไม่ใช่คนรัก ก็ เพื่อนๆอาจจะลงทุนหุ้นส่วน นะคะแล้วมาสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยเขาทิ้งเขาทิ้งงาน ทิ้งภาระหน้างานให้เพื่อนรับผิดชอบเองทุกอย่างเลย นะคะ ขอดูไพ่ขยายหน่อย นี่ค่ะเขาหนีเขาหนีออกไปเนี่ย อืม อืมเขาหนีออกไป แล้วคราวนี้ขอดูซิว่าไพ่จะแนะนำยังไงขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะขอไพ่แนะนำหน่อย ถ้าว่าเกิดกรณีอย่างนี้ ควรทำยังไงดี ถ้าเกิดกรณีนี้ควรรอไหม ควรตัดสินใจอะไรดี นะคะ ควรรอไหมควรตัดสินใจอะไรดี ขอไพ่แนะนำต้องทำยังไง อื ไพ่เหมือนบอกว่าก็คือเราไปไหนไม่ได้แล้วค่ะเราเหมือนปู่โสมเฝ้าทรัพย์แล้วอ่ะ เราเป็นเหมือนผู้จัดการใหญ่นั่งอยู่ตำแหน่งตรงนั้นแล้วอะค่ะ ต้องแบ่งรับแบ่งสู้แล้วแหละบทเนี้ย ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรักก็ดีการงานก็ดีเราขออ่าน part การงานก่อน ถ้าเป็นในเรื่องการงานนะคะถ้าเราจะต้องรับผิดชอบ เรามันไม่ใช่เราต้องแหละเราเป็นผู้รับผิดชอบโดยชัดเจนในหน้าไพ่ที่บอก ทำยังไงต้องแบ่งรับแบ่งสู้ค่ะอืม เพราะว่าเหมือนมีการเซ็นสัญญาให้เรารับผิดชอบเพียงผู้เดียวไปแล้วนะคะ ส่วนเรื่องการเงินเนี่ยก็คือเขาเป็นคนรับไป นะคะแต่การงานหน้าที่อะไรเนี้ยเหมือนเราต้องรับหน้านะคะดังนั้นงานนี้หนีความรับผิดชอบไม่ได้เลยต้องแบ่งรับแบ่งสู้นะคะ เหมือนว่าถ้ายิ่งทิ้งไปปัญหามันจะซับซ้อนมากกว่าเดิมนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็คุยตามจริงบอกตามจริงค่ะ ไพ่เหมือนจะบอกประมาณนั้นนะคะ หรือไม่ก็นิ่ง นิ่งๆดูท่าที อืม ไพ่บอกให้ชัดเจนนะคะอืม มันมันมันอาจจะผูกเนื่องมันไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจ ในกรณีนี้มันน่าจะเป็นทั้งเรื่องเงินทั้งเรื่องงานความรักมันผูกรวมกันไว้นะคะ อาจจะทำในเชิงของครอบครัวด้วยซ้ำไป นะคะ อือฮึโหไม่น่าเชื่อว่าจะเปิดเจอพลังงานคนที่มี ความรักทำธุรกิจร่วมกันแล้วมีปัญหาช่วงนี้มันเยอะนะคะเพราะว่าปัญหามันเยอะกฎหมายก็แก้ใหม่แล้วก็บวกกับว่า ทุนต่างชาติก็เข้ามาเยอะนะคะมันแล้วก็รัฐก็เอื้อผลประโยชน์ให้กับต่างชาติซะส่วนมาก มันก็เลยมีปัญหาการแข่งขันสูงปัญหาซับซ้อนทำให้การหาเงินมันยากยิ่งขึ้นการบริหารการจัดการก็ยากยิ่งขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆใจเย็นนะคะเราถึงบอกว่านะ ถ้าเป็นไปได้เลยให้แยกเลยเรื่องความรักกับเรื่องธุรกิจนะคะ เพราะว่าความรักถ้ามัน แฝงปนไปด้วยผลประโยชน์นะคะมันจะไม่ยั่งยืนนะคะมันจะไม่ใช่รักที่แท้จริงถ้าเราต้องการความรักเราก็ต้องหาคนที่ที่เรารักจริงๆที่เราชอบจริง อยู่ในส่วนนั้นนะคะ ท่านเห็นไหมคะว่าเศรษฐีใหญ่ๆเนี่ย ก็คือเขาไม่ได้เอาเอาภรรยา มาปะปนนะคะเวลาเขาทำธุรกิจ ธุรกิจมันถึงไปได้ อือฮึ ไพ่วันนี้อ่านแยกไม่ออกเลยสำหรับความรักแล้วก็การงานอยู่ร่วมกันผลประโยชน์อยู่ร่วมกันนะคะ อืม มันเหมือนมันเหมือนเป็น เอาอย่างนี้ไพ่สรุปว่า นะคะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของครอบครัว เป็นเรื่องงานเป็นเรื่องของคู่รักที่จะต้องประกอบธุรกิจทำร่วมกันนะคะ เราเห็นไพ่อย่างนี้เราไม่สบายใจเลย จะลงคลิปนี้ดีไหมเนี่ย แต่ว่าเราไม่เคยเปิดไพ่แบบทำนองนี้เจอเลยเนาะเนี่ยเพิ่งเจอครั้งแรกนะคะเรื่องคนที่ ที่เอาความรักกับธุรกิจไปไว้ร่วมกันเนี่ย แล้วมันเกิดปัญหาเนี่ย เหมือนพลังงานนี้เป็นพลังงาน energy ที่เพื่อนจะต้องรับอะนน หลีกพ้นไม่ได้แล้วเพื่อน เราพลาดไปแล้วอะพลาดไปแล้วลงทุนไปแล้วทำไปแล้วรับไปแล้วอะค่ะ ไม่มีอะไรดิ้นเลยค่ะ จบด้วยสิบ ดาบอะอืม แล้ว สถานการณ์นี้ มันมันจะผ่านไปด้วยดีไหม มันมันจะผ่านไปด้วยดีไหมอ่าต้องเพื่อนต้องใช้ขันติธรรมมากๆนะคะอดทนนะคะเพื่อนอดทนอดกลั้น มีอะไรต้องแบ่งรับแบ่งสู้เหมือนที่ไพ่แนะนำนะคะ แล้วก็มีอะไรก็พูดไปตามจริงให้การไปตามจริงนะคะ อืม มันเป็นวิบากกรรมที่ต้องชดใช้ร่วมกัน ทนเอาหน่อยค่ะเดี๋ยวเพื่อนๆจะเป็น The Fool แล้ว นะคะ นะ ไพ่เนี่ยเป็นพลังงานโดนทั้งหญิงทั้งชายเลย อ่ะไพ่จบเราเราจบเราถามไพ่ว่า เนี่ยเมื่อเพื่อนเจอปัญหาทั้งความรักทั้งการงานที่เอามาผูกร่วมกันเป็นผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยเรามีปัญหาแล้วเขาหนีออกไปเนี่ยเพื่อนจะทำไงเพื่อนๆต้องรับอ่ะอืมเพราะไพ่หน้าเปิดหน้ามาอย่างนั้นเลยแล้วเพื่อนเป็นระดับ ดี เอ็ม พี ค่ะเพื่อนๆจัดการได้อยู่แล้วแต่อดทนเอาหน่อยอุปสรรคปัญหาเนี่ยเพื่อนอาจจะไม่เคยเจออาจเป็นงานใหม่เรื่องใหม่ภาระใหม่ นะคะ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่มันท้าทายกับชีวิตของเราเนาะให้เราได้เรียนรู้ไปมันยากหน่อยแหละแต่เพื่อนจะผ่านไปได้เพราะว่าเปิดไพ่เจอเมจิกเชียนแสดงว่าคนที่มาดูเป็นคนฉลาดนะคะคนที่เห็นคลิปเนี่ยเป็นคนฉลาด เป็นสัพพัญญูดังนั้นนะคะ ใช้คุณสมบัติสติปัญญาของตัวเองนะคะแล้วก็อยู่กับปัจจุบันอะไรแก้ได้ แก้ก่อน อะไรแก้ไม่ได้ก็วางไว้ก่อน บางอย่างนะคะ ถ้าเราแก้จุดเล็กๆ จุดใหญ่มันจะหายไปจะไม่ต้องแก้เลยก็ได้นะคะ เพราะบางอย่างมันยิ่งแก้มันยิ่งยุ่งนะคะ เพื่อนๆไล่ระดับได้อะไร ทำก่อนทำหลังนะคะ เนี่ย อืม ห้ามหนีนะคะ เพราะว่าไพ่เปิดมาแล้วถ้าว่าหนีปัญหามันจะซับซ้อนจะหนักยิ่งกว่าเก่านะ มันจะแก้ยากนะ ให้แบ่งรับแบ่งสู้นะคะ แล้วถามไพ่แล้วจะสรุปยังไง เพื่อนๆจะผ่านได้นะคะ เพราะว่าเนี่ยไพ่จบปิดสองใบเป็น The Fool กับ The Emperor นะคะ การงานการเงินสติปัญญาความรู้สึกอะไรจะกลับมา แต่ว่ามันอยู่อีกพักหนึ่งแหละ เพื่อนต้องสู้นะคะ เราเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่มาดูคลิปนี้ ส่วนใครที่ไม่มีพลังงานที่ไม่ได้ลงทุน ทำธุรกิจกับคนรักนะคะ ก็รอดตัวไป ส่วนใครที่ทำธุรกิจกับคนรักนะคะ เขาทิ้งภาระให้เราแล้วแหละ เราก็ต้องรับนะ แล้วเพื่อนๆจะผ่านไปได้เพราะไพ่บอกว่าเพื่อนๆจะเป็น The Fool กับ The Emperor นั่นหมายถึงว่า ทนเอาหน่อย อะไรที่ติดขัดมันจะหลุดออกไปได้ มันจะผ่านไปได้ มันจะสบายในวันข้างหน้า แล้วเพื่อนๆจะกลับมาเข้มแข็งนะคะ มีความมั่นคงอีกครั้งหนึ่งนะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูไพ่เสี่ยงทายดีกว่า ถ้าเกิดใครอยากถามอะไรถามเลยนะ ถามเลย เราจะเปิดไพ่เสี่ยงทายสามครั้ง จะถามเกี่ยวกับเรื่องการงานธุรกิจความรักอะไรถามได้เลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ อย่าเอาการดูโดยรวมนี้ไปตัดสินใจนะคะเพื่อนๆ ถ้าอยากให้แม่นยำต้องดูเป็นการส่วนตัวเท่านั้นนะคะ เราจะเปิดไพ่เสี่ยงทาย ถามตอบ yes no เราจะเปิดไพ่เสี่ยงทายถามตอบ yes no นะ อ่า ไม่ได้คำถามแล้วเราเลือกไพ่ให้นะคะ ไพ่ตอบ no ค่ะ ไพ่เป็นแปดถ้วย ไพ่แปดถ้วยเป็นไพ่ที่ให้เดินออกมาจากความรักนั้นนะคะ ให้เดินออกจากความรักนั้น เดินออกจากปัญหานั้นๆนะคะ ไม่ว่าเพื่อนจะถามอะไร ไพ่ตอบเป็น no แต่ถ้าเพื่อนถามว่าควรทำยังไงดี ให้ออกมาจากปัญหานั้นๆ ออกมาจากความรักนั้นมันไม่ดี นะคะ คำถามเสี่ยงทายค่ะ คำถามเสี่ยงทาย ถามได้ทุกคำถาม ถามทีละคำถาม เราจะเปิดไพ่ตอบเป็น yes no เมื่อได้คำถามแล้ว ขออนุญาตเลือกไพ่ให้นะคะ ว้าว ไพ่ตอบเป็น yes ค่ะเพื่อนๆ ไพ่เนี้ยคือไพ่ Queen of Cups นั่นหมายถึง โดยเฉพาะไพ่สำรับนี้นะคะ Queen of Cups เป็นไพ่เป็นไพ่ของผู้หญิงที่มี sensitive สูงนะคะ มีสติปัญญาดี มีญาณดี มีความรู้สึกดี แล้วก็บางคน สัมผัสมิติลี้ลับได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนอบอุ่น เป็นคนจิตใจดี เป็นคนเยือกเย็นนะคะ เป็นคนใจเย็น เป็นคนสุขุมรอบคอบละเมียดละไมนะคะ เป็นคนโอบอ้อมอารี ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ ที่ดีนะคะ ไพ่ไม่ว่าเพื่อนจะถามอะไร ไพ่ใบนี้ตอบเป็น yes ดีค่ะเพื่อนๆ คำถามเสี่ยงทาย ถามได้ทุกคำถาม ถามได้ทีละคำถาม เราจะเปิดไพ่ตอบเป็น yes no เมื่อได้คำถามแล้ว จะเลือกไพ่ตอบเป็น yes no นะคะ ว้าว ไพ่ตอบเป็น yes ไพ่นี้คือไพ่ The Sun ไพ่ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนี้นะคะ ไม่ว่าเพื่อนจะถามอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไพ่ตอบเป็น yes ไพ่ตอบเป็นดี ดีมาก ดีเยี่ยม ดีแค่ไหน ดีเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะคะ สู้อุปสรรคชีวิตต่างๆ ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างมีสติปัญญานะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ